สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องหน้าหนึ่งกับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผม วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวเด็ค Block Dragon ครับผม ก็เป็นสไตล์การเล่นแบบอัญเชิญพิเศษนะ ตัว skill เนี่ยผมใช้เป็น Place Science ความสามารถก็คือเราสามารถทำการมอง top กองของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายได้ ก็คือมอง top กองเราแล้วก็ top กองคู่แข่งได้นะว่าใบต่อไปจั่วเป็นอะไร ความสามารถนี้จะจบภายใน turn ที่ 5 ก็คือเราสามารถมอง deck ทั้งคู่เนี่ย ทั้งเราทั้งเขาเนี่ยได้จนถึง turn ที่ 5 เลยนะ คือแบบเป็น skill ที่ค่อนข้างแอบโกงนิดๆเหมือนกัน คือมอง top กองคู่แข่งอะนะ <laughs> โอเค ใบแรกคือ Giant Rex ตัวเขาเนี่ยไม่สามารถทำการโจมตีโดยตรงได้ และตัวเขาเนี่ยเมื่อโดนรีมูฟจะสามารถทำการอัญเชิญตัวเองออกมาได้ และถ้าทำอย่างนั้นการ์ดใบนี้จะรับพลังโจมตี 200 ต่อเผ่าไดโนเสาร์ที่โดนรีมูฟออกไป ความสามารถ Giant Rex ใช้ได้ turn ละครั้งนะฮะ แล้วก็ใบต่อมา Go Up Buff ตัวเขาไม่อยู่ในสุสานสามารถทำการโม่ deck ตัวเอง 1 ใบ จากนั้นทำการอัญเชิญเขาออกมาจากสุสานได้ ความสามารถนี้ใช้ได้ 1 ครั้งต่อการ duel เท่านั้นนะ Jet Synchron ความสามารถแรกไม่ได้ใช้ครับผม ใช้ความสามารถ 2 ก็คือทิ้งการ์ดบนมือได้ 1 ใบ จากนั้นทำการอัญเชิญพิเศษเขาออกมาจากสุสานนะ แล้วก็เมื่อตอนเขาออกจากสนามตัวเขาจะโดนรีมูฟออกไปแทนการลงสุสานนะ แล้วก็ไฮไลท์เด็ดของ deck เราก็คือ Block Dragon ตัวเขาเนี่ยไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบปกติได้ จะทำการอัญเชิญพิเศษได้จากทั้งบนมือหรือในสุสาน โดยการ remove monster เผ่าธาตุดิน 3 ใบครับผม จากนั้นทำการอัญเชิญเข้าออกมาได้ แล้วก็ monster เผ่าร็อกของเราทุกใบจะไม่สามารถถูกทำลายได้ครับ ยกเว้นการต่อสู้ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ตกลงจากสนามลงสุสาน สามารถทำการ search monster เผ่าร็อกจากใน deck ขึ้นมือได้สูงสุด 3 ใบ โดยมีเลเวลรวมกันให้ได้ 8 แล้วก็ใบต่อมาไลเดนไลเดนนี้เอามาทำหน้าที่โม่กองเฉยๆฮะ โม่กอง 2 ใบนะ แล้วถ้าอยู่จนจบ end phase ก็โม่กองอีก 2 ใบ อามาโนะอิวาโตะ ตัวเขาไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษได้ แล้วก็ monster จะไม่สามารถทำการ Active Effect ได้เลยนอกจาก monster Spirit เท่านั้นนะ แล้วก็ turn ละครั้งตอน End Phase เมื่อการไม่ได้ทำการอัญเชิญแบบปกติ หรือทำการอัญเชิญแบบหงายหน้าให้นำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือครับผม แล้วก็ใบต่อมากีเกนเทส ตัวเขาเนี่ยไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบปกติได้ แต่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษได้จากบนมือเท่านั้นคือการ remove monster เผ่าธาตุดินจากในสุสานออกไปนะ1ใบ จากนั้นเมื่อการ์ดใบนี้ถ้าถูกทำลายจากการต่อสู้ลงสุสาน สามารถทำลายการ์ด spell แล้วก็ trap ของคู่แข่งทั้งหมดบนสนามได้คือยิงแผงหลังเขาเกลี้ยงเลยนั่นเอง โอเคไปต่อมา Tackle Crusader ตัวเขาเนี่ยเมื่อถูกส่งลงสุสานนะ จะได้รับเอฟเฟกต์2อย่างก็คือเลือกการ์ด monster คู่แข่ง1ใบแล้วก็จับคว่ำหน้าป้องกันครับผม แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือเลือกการ์ดเวทหรือกับดักที่หงายหน้าอยู่บน field ส่งกลับขึ้นมือ จากนั้นคู่แข่งจะไม่สามารถใช้งานการ์ดเอฟเฟกต์ที่มีเทคเดียวกับการ์ดที่นำกลับขึ้นมือได้ครับผม Revival Golem เมื่อเขาถูกโม่จากใน deck ลงสุสานเขาจะได้รับเทคก็คือสามารถทำการอัญเชิญจากในสุสานออกมาได้ หรือจะนำกลับขึ้นมือก็ได้นะ แล้วการ์ดไปต่อมา Chain of the Light Brigade ตัวเขาเนี่ยโม่ก๊อปกอง 3 ใบ จากนั้นสามารถทำการ search ตัว Lightsworn จากใน deck ขึ้นมือได้ ก็เอามา search ไรเดนนี่แหละฮะ แล้วก็ใบสุดท้าย Needle Bug Nest เอามาโม่ top กอง 5 ใบนะ เรียกได้ว่า deck เนี้ยเล่นกับสุสานแบบจ๋าๆเลย ถ้าเจอกับ deck Xyz น้ำนี่ก็ต้องสวดมนต์แล้วฮะ <laughs> คุณทำอะไรไม่ได้นอกจากสวดมนต์ <laughs> โอเค Extra Deck ใบแรกนะ ใช้เป็น Vermilion ครับ ความสามารถของเขาก็คือ สามารถทำการ remove Tuner ที่อยู่บนมือหรือในสุสานหรือใน field เนี่ย1ใบเพื่อทำลายการ์ดใน field ได้1ใบนะ จากนั้นเมื่อ monster synchro ใบนี้ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกต์และส่งลงสุสาน เราสามารถทำการ target เอาการ์ด tuner ที่อยู่ใน remove zone เนี่ยกลับขึ้นมือได้ครับผม แล้วการ์ดไปต่อมา Scrap Dragon เราใช้แค่เทคแรกนะ ก็คือสามารถทำการ target การ์ดที่เราควบคุมได้1ใบ แล้วก็การ์ดคู่แข่ง1ใบทำการทำลายทิ้งครับผม แล้วก็โอนิมารุนี่ก็ใช้แค่เทคเดียวเหมือนกันนั่นก็คือ monster นี้จะไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกต์ครับผมนึกว่าเอามายืน 3,000 นะ แล้วก็ไม่ถูกทำลายเนี่ยถือว่าอะไรว่าเก่งแล้วล่ะ <laughs> ไปต่อมา Hieratic Sun Dragon ก็เอามาถอด overlay 1จากนั้นทิ้งการ์ด monster ที่อยู่ในมือหรือว่าในสนามเรากี่ใบก็ได้จากนั้นทำลายการ์ดที่อยู่ใน field เท่ากับจำนวนที่เราทิ้งไปนะ แมงมุมเอามารีมูฟมอนสเตอร์คู่แข่งออกแล้วก็ตีเข้า life point นะฮะ แล้วก็ตัวน้องแมงสาบตัวนี้เอามา anti พวกที่ทำการอัญเชิญ synchro ที่มีเลเวล5ขึ้นไปนะเพราะว่าหลังๆมาก็เจอเยอะแล้วล่ะ เอามาสู้กับ Thunder Dragon โดยเฉพาะฮะ Dire Wolf ก็เอามา sac ตัวเองแล้วก็ยิงการ์ดคู่แข่ง1ใบนะ โอเค ดู replay กันครับผม ตัว deck ที่ค่อนข้างเล่นได้ยืดหยุ่นพอสมควรนะ แต่ว่าต้องทำความรู้จักกับ deck นิดนึง เพราะว่าไม่งั้นนี่ ถ้าตัดสินใจทำอะไรแบบผิดพลาดไปก็จะสูญเสียการ์ดไปอยู่ใน Remove Zone ค่อนข้างเยอะครับผม อันนี้เจอกับ deck Infernity เราได้เริ่มก่อนนะ ใช้ skill Play Sand ดูจาก replay นี้น่าจะไม่เห็นนะว่าเราสามารถมอง top กองได้ น่าจะต้องไปดูตอนเล่นสดนะ ถึงจะรู้ว่าตัว skill เนี่ยทำงานยังไง ให้ไรเดนโม่กองนะโม่เจอ Revival Golem แล้วก็ทำการอัญเชิญมา แล้วก็ทำการอัญเชิญน้องแมงสาบมายืนไว้นะ เพราะอย่างที่เรารู้ฮะว่าสไตล์การเล่นของ Infernity เนี่ยเขาสามารถเล่นคู่กับ Demon กับ Beetle แล้วก็ทำการ synchro 6 ดาวได้รัวๆฮะ เราก็เอามาขัดขาเขาจังหวะนั่นแหละ โอเคผ่าน turn เลยจังหวะนี้เขามาหมอบแผงหลังไว้แล้วเราก็เปิดNeedle Bug นะ โม่กอง5ใบโม่โดน Golem ก็อัญเชิญออกมา แต่วันนี้ทำการ remove monster ธาตุดินออกเพื่อทำการอัญเชิญ กิกันเทสนะ แล้วก็ทำการซิงเอ็กซีดเป็นไดวูฟเพื่อทำลายแผงหลังเขา เกรนไลนะเรนโบว์ไลฟ์ แล้วก็ ใช้ความสามารถของตัว Black Dragon นะฮะทำการ อัญเชิญโดยการ remove monster ธาตุดิน3ใบ แล้วก็อัญเชิญตัวเจนเล็กไปด้วย1ใบ แล้วก็เทคเจนเล็กเนี่ยบอกว่าถ้าหากตัวเขาโดน remove ใช่ไหมเขาก็จะทำการอัญเชิญออกมาแบบพิเศษได้ครับผม นี่ตีไปละเขาเปิด Rainbow Life นะทิ้งการ์ดบนมือ1ใบแล้วก็เปลี่ยนความเสียหายเป็นเพิ่ม life point แทน ใช้ skill ละ Infinity Inferno ตามสูตรนะ ใช้ Launcher นะขุดตัว Demon กับ Beetle ขึ้นมา แล้วก็ search Mirage จากนั้นทำการ synchro ครับผม เป็นตัว Doom นะ จากนั้นความสามารถของตัวน้องแมงสาบนะทำการถอดไส้ overlay 1แล้วก็ทำการ negate การอัญเชิญแล้วก็ทำลายทิ้งซะ มิลาด sac ตัวเองนะ เรียกเหมือนเดิมฮะ ทำการ synchro อีกครั้งนะฮะ เป็น Coral Dragon เราก็ทำการ negate การอัญเชิญ แล้วก็ทิ้งไป เขาก็ยังทำต่อฮะ <laughs> เรียกว่าเราก็หยุดได้เต็มที่แค่นี้แหละฮะ <laughs> โอเคหยุด loop แล้วนะ พอ synchro สุดท้ายเป็น Brionac ฮะ จากนั้นใช้ความสามารถนะ อันนี้เขาน่าจะตัดสินใจพลาดครับ โดยการใช้ โดยการทิ้งเจ้าตัว Infinity Break แล้วก็ทำการส่งตัว Black Dragon ขึ้นมือนะฮะเขาแทนที่เขาจะ หมอบไว้แล้วก็ตีตัวใจเล็กผมทิ้งนะ แล้วก็รอยิงทิ้งผม turn หน้า อันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของเขาผิดไปแหละ ใช้ โม่กองฮะแล้วก็ ทำการ search นะแต่อันนี้น่าจะล่วงสุสานหมดแล้วก็เลย search ไม่ขึ้นมือ <laughs> แล้วก็ทำการ remove monster ธาตุดิน3ตัวฮะเพื่อทำการอัญเชิญ Block Dragon แล้วก็เหมือนเดิมฮะแจนเล็กกลับมา ให้ Block Dragon ทำการโจมตีฮะ นี่เขาก็กดยอมแพ้เลยนะเรียกได้ว่าเนื่องจากว่าเรารู้ step การเล่นของตัว Infinity ด้วยแหละเพราะว่าผมเคยทำคลิปรีวิวไว้นะ <laughs> เรียกว่า ไม่ได้กินฉันหรอก <laughs> อีกตาหนึ่งนะอันนี้เจอกับ Thunder Dragon <coughs> อันนี้เรียกว่าเล่นคุ้มเลยฮะเล่น เรียกว่าผมเล่นจนแบบกองหมดมั้ง โอเคใช้ skill ก็ทำการถมสุสานแล้วก็เรียกไรเดนขึ้นมือนะฮะ แล้วก็เรียกไรเดนมาถมสุสาน จังหวะนี้เราดวงซวยนิดนึงฮะเรียกได้ว่าเราใช้เวทถมสุสานไม่ได้แล้วเพราะว่าเราดันจั่วโดนไรเดน2ใบที่มีใน deck นะ <laughs> แม่งเอ๋ยอะไรจะดวงซวย เราก็ใช้ไรเดนถมสุสานกันแล้วก็ใช้ skill ของคูเซเดอร์นะจับเขาพลิกคว่ำ แล้วก็เก็บทิ้งเลย จบ turn แล้วก็ทำการโม่อีก2ใบ <coughs> เขาลงไรเดนมาอีกนะ ถมกองเหมือนเดิม แล้วก็ตายคู่นะ แล้วก็ลงไรเดนเหมือนกันฮะศึกไรเดนฮะ ศึกไรเดนสถานภพ โม่โดนโกเลมนะโกเลมขึ้นมา จากนั้นทำการเอ็กซ์เซครับผมเป็นน้องแมงสาบนะ ทำการโจมตีเข้าไป เรียกว่าเราปลด skill ของตัวยูเบลนะเขาทำการเสกการ์ดมาเพื่อ รีมูฟออกแล้วจั่ว2ได้ จากวันนี้เราก็เล่นของกันเราก็เล่น Needle Bug โม่กองตัวเอง5ใบ skill โกเลมนะโม่โดนตัวเองแล้วก็ทำการเฉบียบพิเศษ เผอิญว่าเขาโชคดีมากเลยเขามีตัว เจ้าเนี่ย Blake Hawk Skill อยู่นะฮะ เขาเลยทำการ negate ความสามารถของน้องแมงสาบผมนะ ก็เลยสามารถทำการอัญเชิญแบบเลเวเนียลมาโดยไม่ถูกทำลายได้ ถูกทำลายทิ้ง <coughs> แล้วก็เรียกตัว8ดาวออกมานะ โอเค อย่างนี้จังหวะนี้ผมค่อนข้างโชคดีนะเพราะผมจั่วโดน Block Golem พอดี ก็ทำการรีมูฟมอนสเตอร์ธาตุดินนะแล้วก็ใช้เทคใจแอนเล็กครับผม จากนั้นทำการลงอีวาโตะ แล้วก็ใช้ Dry Wolf นะ ทำการ sac ตัวเองแล้วก็ยิง monster 8ดาวเขา แต่ก็จริงๆก็พูดว่าโชคดีไม่ได้ฮะเพราะว่าในหลุ <laughs> มผมเองอ่ะก็มีตัว Block Dragon อยู่แล้วนะถึงจะจั่วไม่โดนผมก็ได้ใช้เหมือนกันแต่ว่าจังหวะนี้คือผมจะมี Block Dragon 2ตัวไง แล้วก็ใช้ skill ของGo Up นะทำการโม่กอง1ใบแล้วก็ทำการอัญเชิญเขาออกมาขึ้นมาจากสุสานแล้วจังหวะนี้ค่อนข้างโชคดีฮะเรียกได้ว่าโม่โดนตัวเจ็คซินโครนนะ ทำการอัญเชิญ เวอร์มิเลียนนะฮะ แล้ว Block Dragon นะความสามารถก็คือเมื่อเขาตกลงสุสานนะ เราก็สามารถทำการ search monster ธาตุ ร็อกเนี่ยจากใน deck ให้เลเวลไม่เกิน8ได้ซึ่งใน deck ใบสุดท้ายผมที่เหลือ1ใบตะกี้ก็คือเป็น Block Golem พอดีนะ ใช้สมบัติเวเลียนทำการรีมูฟเจสซิงโครนออกเพื่อยิงตัวเลเวเนียแล้วก็ทำการอัญเชิญ Block Dragon ในลำดับต่อไปครับแต่ว่าเขายอมก่อนนะเรียกได้ว่า hand trap น่าจะมีไม่พอหยุดการโจมตี3ครั้งฮะ <laughs> โอเค มาเล่นสดตาหนึ่งนะครับ ยามิยุกิ จะเจอกับ Black Magician หรือเปล่า โอเค เริ่มหลังนะ โอเค ใช้ skill นะเห็นไหม เราจะเห็นว่า top กองเขาเนี่ยเป็นอะไร top กองไปต่อไปเขาเป็นในนี่ ตัวต่อพันปี ไม่ใช่ละ เป็นตัว8ดาวละ โอเค เราทำการลงตัว ไรเดนไปเพื่อทำการถมสุสานก่อนนะฮะ โอเคโมโดนบล็อกโกเลมนะ โอเค ทำการอัญเชิญบล็อกโกเลมโดยการ remove Giant Lex แล้วก็ เจ้าตัวโกเลม แล้วก็เจ้านี่ที่อยู่ในหลุมแล้วกัน ไป แล้วก็ทำการอัญเชิญเล็กซ์ออกมานะฮะ จังหวะนี้ผมว่าเขาน่าจะมี hand trap แน่ๆ เพราะงั้นผมขอเล่น safe safe โดยการ ซิง exit เป็นน้องแมงสาบไปก่อน โอเค ไป ต้องเอา1,900ตีก่อนนะ เพื่อไม่ให้เขาใช้ ตัว skill Destiny Draw เนี่ย ถ้าหากเขาห้ามเราขนาดนี้เราก็หยุดฮะ ไม่ไปต่อนะ โอ้ไปต่อไปเป็นของใหญ่ฮะ เจอ BLS ฮะ <laughs> แม่งเอ้ย โอเค ลงตัวไรเดนไปนะ จากวันนี้ทำการ synchro เลย เป็นโอนี้ไม่รู้นะนี่ว่าการตายไว้ก่อนเผื่อเราเจอเลวิเนียแน่ๆ turn หน้านะฮะ ไม่สิ ไม่ใช่เลวิเนีย turn หน้าเราเจอกับ ABLS <laughs> อ่ะบล็อกเลมพอสามารถทำงาน เราจะทำการ search ตัวกิกันเฮดแล้วก็ อิวาโตะขึ้นมือนะ แล้วก็เราจะทำการอัญเชิญ บล็อกโกเลม ดีไหม 2,500 1,900 ผมว่าทำการลงเจ้าตัวนี้ไปดีกว่า โอเค แล้วก็รีมูฟอย่างตอนนี้ field เราเต็มนะ เราจะไม่พยายามไปรีมูฟตัวนี้ ผมว่าบล็อก Golem แหละ ลงบล็อก Golem safe สุดฮะ เพราะว่ามันไม่ถูกทำลายจากการต่อไม่ถูกทำลาย <coughs> แต่ว่าถูกทำลายจากการต่อสู้อยู่ดีนะ โอเค ตีเลย ถ้าเจอ Drawing Mirror Force จังหวะนี้ก็คือกรีดนะฮะ นี่ก็ต้องลุ้นเลยนะว่าเขามี hand trap บนมือกี่ใบ ถ้าเขามีพอที่จะหยุดการโจมตีได้2ครั้งก็ต้องยอมจริงฮะ เพราะว่า turn ต่อไปเราเจอ BLS นะ เรียกว่าของใหญ่เลยแหละ ซึ่งสู้ไม่ไหวแน่ๆฮะ เพราะว่า BLS ถ้าลงมาก็ตีตัวนี้2ตัวตัด เอ้ยไม่ดิ ถึงเจอ BLS เราก็ใช้น้องแมงสาบ negate ได้เนาะ ผมคิดเองนะ ผมกลัวไปเองเนาะ ผมมีน้องแมงสาบอยู่กลัวอะไร อย่าบอกนะว่า เขาเน็ตไม่ดีหรือเขายอมแพ้ เรียบร้อยนะผมเขายอมแพ้นะ เห็นไหม เรียกได้ว่า เด็กนี้ค่อนข้างเก่ง เพราะว่าเรามีตัวดักทางอย่างน้องแมงสาบ แล้วก็ทำการอัญเชิญแบบพิเศษได้ง่ายดายมากฮะ แล้วก็ยังมี skill trap ที่ขี้โกงก็คือในการส่องดู top deck เขาได้ด้วยไง <laughs> ผมว่ามันขี้โกงตรงส่อง top deck ได้อะ แล้วมันทำให้เรารู้ไงว่า turn หน้าเราควรเล่นยังไงนะ โอเค การ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้าง โอเค อ่ะ แจนเล็กซ์ ได้จากการ drop ของทีราโนนะ ตัวละครทีราโนจากโลก GX ครับผม Go Up นี่ได้จากบล็อก Judgment Force ครับผม แล้วก็ Jet Synchron อันนี้ได้จากบล็อก Aerial Assault ครับผม Block Dragon นี่อยู่ในบล็อก Guardian of Rock นะครับ เรียกได้ว่าเป็นบล็อกสุดฮิตนะ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเปิดบล็อก Guardian of Rock กันเยอะ เพราะว่าเปิดหาตัว Magnet Warrior แล้วก็ Tearlaments ก็ผมก็เลยไม่อยากให้มองข้ามตัว Block Dragon นะฮะ เรียกได้ว่าถ้าใครเปิดได้มา3ใบถือว่าดีมากเลยนะ เอามาทำ deck นี้ต่อได้เลย แล้วก็ใบต่อมาไรเดน ไรเดนก็อยู่ในบล็อก Judgment Force เหมือนกัน อีวาโต อันนี้ได้จากการ up level ของตัวกองสตองนะ ก็คือได้มาเลย แล้วก็ กิกันเตส อันนี้อยู่ในบล็อก Secret of the Ancient นะ Tackle the Crusader นี่ได้จากการ up level ตัวยูกินะฮะ ยูกิมุโตะในโลก Dark Side of Dimension นะฮะ แล้วก็ Revival Golem อยู่ใน Guardian of Rock เหมือนกัน แล้วก็ Art of Artist ก็มีนะ Atlantis พูดทีนะ <laughs> Art of Atlantis ครับ ขออภัย แล้วก็ใบของ Light Lord ก็อยู่ใน Judgment Force เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มี Needle Bug Needle Bug นี่อยู่ใน Card of the Titan นะ เรียกว่าบล็อกเก่าหน่อยนะ เนี่ย Vermilion Vermilion อยู่บล็อก Blazing Road ครับผม แล้วก็ Scrap Dragon อยู่ใน Valhalla Calling แล้วก็ Onimaru อยู่ใน Aerial Assault ครับผม Electric Sun Dragon อยู่ใน Infinity Ray น้องแมงมุมอันนี้อยู่ใน Phantom of Galaxy ฮะแล้วก็น้องแมงสาบนะ อันนี้ก็อยู่ Phantom of Galaxy เช่นกัน แล้วก็ใบสุดท้าย Dry Wolf Dry Wolf อยู่ในบล็อก Vortex of the Metal ครับผม ก็ list Block Dragon ผมก็จะประมาณนี้นะ จริงๆก็จะมีเวทอีกใบหนึ่งครับที่ใช้ได้ดีมากๆเหมือนกัน ก็เอามาแทนในส่วนของ Jet Synchron ก็ได้ แต่ซึ่งใบนั้นผมยังไม่มี มันอยู่ในการอัพเลเวลของตัวละครในโลก GX ครับเวล 45 ผมยังอัพไม่ถึงนะก็ list ผมก็เลยเล่นออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้มาพูดคุยกันในไลฟ์สด YouTube นะครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ